สวัสดีครับ ก๊อบแก๊บครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่สนามฟุตซอลห้องเย็นท่าข้ามครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว อยู่ในซอยป่า ตอนนี้มีบิ๊กแมตช์ครับวันนี้ ชลบุรี พบกับห้องเย็นท่าข้ามนะครับ แต่ว่าจะหาที่จอดรถได้ไหม <laughs> ตอนนี้คือแบบเต็มมากครับ อันนี้ก็เป็นแฟนบลูเวฟนะครับกำลัง เดินทางเข้าสนาม ไปดูว่าเราจะมีที่นั่งหรือเปล่านะ ตอนนี้เราอยู่หน้าสนามแล้วนะครับ เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกัน แต่ไม่รู้ จะมีตั๋วขายหรือเปล่านะป่านนี้แล้ว รอบที่แล้วเรามา คนไม่เยอะขนาดนี้นะครับ นัดที่เจอแบ็คเพอร์แต่ว่านัดนี้ โอ้โหอลังการมาก ตั๋วหมดแล้วครับทุกคน เข้าฟรีจ้ะ <laughs> แต่แน่นมาก ฟังเสียงนะ เสียงเชียร์ดังมากตอนนี้ เสียง กองเชียร์กระหึ่มเลยแหละ มาได้ที่นั่งแล้ว ได้ที่นั่งปุ๊บก็เริ่มเกมเลยล่ะ ซะงั้นทุกคน แป๊บเดียวเริ่มเกมมาแป๊บเดียวชลบุรีขึ้นนำแล้ว 1-0 แต่ชลบุรีก็ขึ้นนำได้ไม่เท่าไหร่นะครับ อีกไม่กี่นาทีต่อมานะครับ ก็ท่าข้ามก็ตีเสมอได้ เกมนี้เร็วกันทั้งคู่เนาะ ต่างคนต่างไม่ยอมกัน ศึกนี้ มีหัวตารางเป็นเดิมพันนะครับ บรรยากาศกองเชียร์วันนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่ ครึกครื้นมากอีกเกมหนึ่งนะครับ แฟนบอลเจ้าบ้านนี่ เรียกได้ว่าเต็มคาราเบล มากันเยอะมาก สังเกตได้จากรถที่จอดด้านหน้านะครับ ก๊อบแก๊บเองก็จอดรถห่างจากสนามไปหนึ่งประมาณ 400-500 เมตรได้เดินกันเกือบหอบกันเลยทีเดียว ก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้นะครับ1-1นะครับโดยที่ ชลบุรีขึ้นนำก่อน เรามาเริ่มกันที่ครึ่งหลังครับ ครึ่งหลังเริ่มไปได้ประมาณสัก10 นาทีนะครับเจ้าบ้านก็ ขึ้นนำ2-1จนได้นะครับ ดูพี่ท่านนี้นะครับสะใจมาก <laughs> คนถ่ายเองก็สะใจไม่สะใจกันทุกคนนะครับกว่าจะขึ้นนำได้เนี่ย เสียงเนี่ยกระหึ่มมากนะครับ พูดถึงกรรมการฝั่งนี้ก็กรรมการฝั่งกองเชียร์นี่ก็น่าเห็นใจนะครับ กองเชียร์นี่เชียร์กันดังเลย เชียร์กรรมการด้วยแหละ <laughs> กรรมการตัดสินถูกใจแฟนบอลก็งี้นะครับ เหลือประมาณ7นาทีสุดท้ายครับ ชลบุรีก็เริ่มเล่น power play ใส่แล้วนะครับ ไอเราก็นั่งลุ้นอยู่เมื่อไหร่ท่าข้ามจะส่งบอลฝั่งข้ามมาฝั่งนี้แล้วเข้าประตูสักที แต่ว่า power play ของชลบุรีเขา แน่นอนจริงๆนะครับเสียบอลยากมาก เราก็ได้แต่ลุ้นลุ้นลุ้น และแล้วนะครับ power play ของ Blue Wave ก็แผลงฤทธิ์จนได้นะครับ Blue Wave ตีเสมอ2-2ครับ พอได้ประตูตีเสมอปุ๊บยังไม่หยุด power play นะครับยัง power play ต่อกะจะเอาลูกที่3ให้ได้นะครับ แต่ท่าข้ามของเราก็ยันไหวนะครับจบเกมเสมอกันไปสุดมันนะครับ2-2เอาเป็นว่ากดติดตามไว้ด้วยนะครับโอกาสหน้าถ้ามีนะครับเดี๋ยวก๊อบแก๊บจัดให้จะไป สนามไหนอีกนะครับ